เตรียมเปิดทดลองใช้ฟรีมอเตอร์เวย์สาย 81 บางใหญ่กาญจนบุรีตลอดสายภายในปี 2568 ปัจจุบันการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 81 บางใหญ่กาญจนบุรีมีความคืบหน้าไปมากเลยนะคะ ซึ่งการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 99.89% ส่วนงานระบบและงานบำรุงรักษาผลงานอยู่ที่ 92.89% ค่ะ โดยนายอภิรัชต์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวง ได้กล่าวถึงกำหนดการเตรียมเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการเต็มรูปแบบ โดยไม่เก็บค่าผ่านทางว่าจะสามารถใช้ได้ภายในปี 2568 นี้ค่ะ สำหรับมอเตอร์เวย์สายนี้มีระยะทาง 96 กิโลเมตร เริ่มเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2567 จนถึงปัจจุบันค่ะ โดยกรมทางหลวงได้เปิดให้ทดลองใช้บริการทุกวันศุกร์บ่าย 3 ถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้า เข้าออกได้ 7 ด่าน ได้แก่ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ยกเว้นด่านศีรษะทองซึ่งอยู่ระหว่างติดตั้งงานระบบนะคะ โดยสามารถใช้บริการได้เฉพาะรถยนต์ 4 ล้อเท่านั้น และจำกัดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งจากข้อมูลเชิงสถิติพบว่ามีปริมาณการจราจรช่วงเปิดทดลองให้บริการเฉลี่ย 35,000 คันต่อวัน ช่วยลดเวลาการเดินทางจากกรุงเทพสู่กาญจนบุรี ซึ่งจากเดิมต้องใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เหลือเพียงประมาณ 50 นาทีเท่านั้นค่ะ
นี่คือข่าวดีที่นำมาฝากผู้ใช้ทางค่ะ สนใจข้อมูลข่าวสารจากมอเตอร์เวย์ติดตามได้จากรายการมอเตอร์เวย์นิวส์เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ